เมื่อคืนหายไปไหนมาเนี่ยฮะ
เจ๊จะไป เมื่อคืนเมื่อคืนไปจับแขก
ไปจับแขก
เออ
แขกทำอะไรผิดอ่ะ
ต่อยพ่องมั้งอีดอกกระเทยนี่ไม่ใช่ตำรวจ
เหรอ
ไปหาผู้ชายอ่ะ
ไปหาผู้ชาย
เออดูซิโคตรซวยเลยได้ผู้ชายมาคนตังก็ไม่ให้กูแถมแจ้งตำรวจจับกูอีก
เอ้าโดนจับเรื่องอะไรอ่ะ
มันหากูดูดไข่หายไปลูกหนึ่ง
แล้วมึงดูดหรือเปล่าเนี่ย
ปากคนนี้ไม่ใช่มีดโกน
เหรอ
ตำรวจก็อุบาทอุบาทมาจับกูคดีอะไรรู้ไหม
คดีอะไร
ยักยอกไข่แขก
มีเหรอวะ
ตายคนตะลึงกันทั้งโรงพัก
น่า
กว่าจะเคลียร์จบต้องรอสิบโมงเช้า
ทำไมเคลียร์นาน
รอให้มันสั่งก่อนมันถึงนึกขึ้นได้ว่าไข่มันมีลูกเดียว คนผีทะเลเมาจะลืมบรรทัดตัวเอง
อืม
เจ๊อยากตาย
โอ้โหใครใครมีทูบสักเก้าดอกไหมครับ
เอ๊ะ ทำไม
จะบนให้แม่งตายไปเดี๋ยวนี้เลยเจ๊เนี่ย
อย่าอย่าบ่นเจนี่พูดแล้วจะหาว่าเวอร์
เอ๊ะ เอ๊ะเจ๊ เวอร์ไปเลย
เมื่อคืนได้ลูกนายก
นายกเทศมนตรี
กูหลับแม่งยกของกูหมดห้องเลย
ไม่ไม่ใช่ลูกนายกอันนั้นลูกขโมย
เชี่ย
โอ้ย
<laughs> ตู้พลาสติกแม่งก็เอาดูสิ
หาผัวมาไม่ไม่ดูเวล่ำเวลา